สวัสดีค่ะ ปามาหาหมู่กินอีกแล้วค่ะ ว่างๆ มาหาเพื่อนกินนะคะ กินข้าวคนเดียว แซ่บคือเก่า แซ่บกว่าเก่า ถ้า ถ้าได้หาหมู่กินแนวนี้นะคะ ดูสิอาหารเรามันน่ากินเนาะ ก็อยากแบบว่า อยากมาชวนหมู่หาหมู่กินนะคะ มันเป็นตาแซ่บเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ กำข้าวมาปั้นหนึ่ง หนึ่งประมาณสองปั้นเนี่ยนะคะ มาเด้อค่ะ กินข้าวพร้อมกัน อันนี้เป็นหมูทอด อันนี้เป็นปลาหมึก ชุบแป้งทอดนะคะ กินข้าวคนเดียวก็แซ่บอยู่ค่ะ กินหลายคนอาจจะบ่แซ่บก็ได้ กินคนละอย่าง แล้วก็กินแล้ว ถ้าเรากินกับคนอื่นบ่ เราก็จะนั่งเว้ากันแม่นบ่ แล้วก็กินไปด้วยพูดไปด้วย เฮ็ดให้บ่ได้โฟกัสในรสชาติของอาหารที่เรากินเนาะค่ะ คุยเพลินเดะ ลืมสังเกตรสชาติอาหาร อันนี้ยำปลาหมึกค่ะ มีปลาหมึกสองหนวดบักใหญ่ อันนึงยำ อันนึงทอด ปาเป็นคนมักแบบ ชิมรสชาติอาหารไหมคะ คือลางคนน่ะกิน จะกินหยังนี่ ต้องดมก่อนบ่ คือจั่งเด็กน้อยเนี่ย ดมอาหาร คันกลิ่นใดบ่ดีนี่ คิดว่าอาหารคือสิบ่แซ่บ เขาก็สิบ่กินเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปลาดมเนี่ยปลาก็สิแบบ ดมเพื่อรับรส รับกลิ่น แล้วก็ชิมรับรส บ่แม่นนักชิมดอก แต่ว่ามักกินอาหารแบบชิมๆนะคะ ถูกแฟนสอนมาค่ะ เพิ่นว่า เวลา เวลากินอาหารนี่เพิ่นก็จะชิมเนาะ เพิ่นก็จะนั่งอยู่นำกันนี่ เพิ่นก็ว่าเป็นจั่งใดอาหารเธอจานเธอเป็นจั่งใด หลังจากที่เพิ่นเว้านั่นล่ะ เริ่มแล้ว เริ่มชิมรสชาติอาหารในลิ้นเจ้าของแล้วบัดนี้ ก่อนหน้านั้นก่อนที่เพิ่นทักเนี่ย กินแล้วก็เว้าเนาะค่ะ บ่ได้ชิมว่ารสชาติอาหารอิหยัง แต่ว่ามันก็คือถ้าอาหารที่มัน มันบ่ได้แย่เนาะค่ะ มันบ่ได้เผ็ดโพด เปรี้ยวโพด เราก็จะบ่ได้รู้สึกแม่นบ่ค่ะ พอแต่แฟนถามคำนั้นล่ะ เริ่มชิมรสชาติเนื้อที่กำลังยำอยู่ในปาก บางคนได้ยินสิ่งนี้แล้ว อาจจะเริ่มเฮ็ดเนาะค่ะ ก็ได้ชิมรสชาติอาหารแล้วก็บอกเพิ่นว่า เออ ดีอะเนาะ เนื้อนุ่มแหม หรือว่า อืม เนื้อเป็นแข็งแข็งแหม อันนี้ก็สามารถเว้าได้เนาะค่ะ ในวงอาหาร อืม ปลาหมึกหอม มันหอมไอ้พริกไทยนะคะ พริกไทยหมักเป็นแบบหมักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่แป้ง บ่มีสูตรพิเศษพิสดาร กล้องส่องไปทางไหนนะ อีกมุมหนึ่งของบ้านค่ะ พื้นที่ไม่เยอะ ยิ่งอาหารที่แบบว่า ไปนั่งกินในร้านเนาะค่ะ กินสเต็กอร่อยอร่อย กินร้านที่ขึ้นชื่อ ยิ่งต้องโฟกัสในการชิมเลยค่ะ บ่ซั้นมันสิตอบบ่ได้เนาะค่ะว่า เวลาคนถามเนาะค่ะว่าเราไปกินแล้วมันรู้สึกจั่งใด อันใดเป็นตาสั่ง อันใดรสชาติดีเนาะค่ะ เราก็จะได้บอกได้ แต่ปาบ่ค่อยรีวิวเรื่องรสชาติอิหยังร้านใดเนาะค่ะ ไปกินตามคนคนอื่นรีวิวมากกว่า อาหารเมืองไทยซุมื้อนี้หลายหลาย เป็นอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อิตาเลียน ฝรั่งเศส มื้อเช้านี้ค่ะ นั่งเบิ่ง YouTube ช่องผู้ติดตามเนาะค่ะ เพิ่นกินอ่าไก่ทอดกรอบๆกับตำถั่ว ปาก็เลยเข้าในครัวหมักหมูเลยค่ะ กับปลาหมึกหมักด้วยกัน ได้ไอเดียนะคะ ไม่แย่เลย เฮ็ดเลยค่ะ วิธีทำอาหารหรือว่า ชวนหมู่กินนั่นกินนี่หมู่จะได้ไอเดียนะคะป้านี่คนหนึ่ง เวลาจะไปเที่ยวจังหวัดไหนอะ หรือว่าที่ไหนในในที่ที่ไปอยู่ประเทศที่ไปอยู่เนาะ ก็จะ search หามีคนไทยไปรีวิว ร้านแถวที่เราอยู่หรือเปล่านะคะเป็นภาษาไทย อันนี้ปรุงง่ายๆค่ะ แทบจะมีแต่ปลาร้ากับ น้ำมะขามเปียก บ่มีพริกจักเม็ด อืม คางปลาหมึก ข้างนอกหิมะตกค่ะ เป็นเมษาที่หนาวอยู่เมืองไทยกันแล้วค่ะเนาะ ให้ถือซะว่าอากาศดีเนาะค่ะคันที่เมืองไทย เราอยู่ตรงนี้หนาวค่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว น้องหมาป่า ยังบ่ออกไปข้างนอก เพราะว่าอากาศมันไม่ดี แล้วเขาก็นอนดีดี เสียงท้องร้องค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ เสียงท้องฮ้องไหม อันนี้หมูทอดนะ คืออยากกินนานแล้วค่ะ เพิ่ง เพิ่งได้มีโอกาสเฮ็ด ที่จริงต้องพยายามทุบให้แผ่นบางกว่านี้ แล้วกินกับน้ำซอส ซอสอิหยัง คล้ายๆมายองเนสนะคะ สไตล์ กินสไตล์ฝรั่งแซ่บ อืม ทอดคล้ายๆ อ่า หมูทอดที่ราดซอสแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะคะ ทอดแบบนั้น ขิงซอยใส่ พอได้กินผักนะคะ เข้ากันอยู่ ตำถั่ว ง่ายๆ ของหวานป่ะคะ ช่วงนี้ก็สิไปเบิ่ง <coughs> เบิ่งคลิปเพลินๆนะคะ ของทาง บ่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ที่ติดตามกันนะคะ หรือว่าผู้ที่ปาติดตามเพิ่นเนาะ ทางฝั่งลาว อื้อ ชี้ไปทางไหน ฝั่งเพื่อนบ้านนะคะ คนลาวก็เป็นตาฮักคือคนไทยเลยเนาะค่ะเนาะ อาหารกับภาษา คือกันกับทางภาคอีสานของไทยเนาะค่ะ ปามักแบบวิถีบ้านๆนะคะ เพราะว่ามันคือแบบ มันคืออีสานบ้านเฮาบ้าน ที่ปาใหญ่มานะคะ ยิ่งไปทางแบบ นอกๆนอกเมืองของ ของอ่าจังหวัดที่ปาอยู่นะคะ เมื่อหลายปีก่อน บ้านบ้านเรือนซานนะคะ ก็คือทางฝั่งลาวเลย เพิ่นดังไฟอยู่เทิงบ้านชั้นสองนะคะ เฮ็ดบันไดขึ้นขึ้นบ้าน <coughs> แล้วบันไดน่ะสามารถเคลื่อนย้ายได้ เอาเชือก ผูกกับบันได เวลาคนบ่อยู่ก็เงือกบันได ออกมาจากตัวบ้าน เวลาคนอยู่ในบ้าน ก็ บันไดก็เอาไว้ปกติ พอแต่จะนอนก็เอาบันไดเงือกออกไปอีก บ่แม่นกันขโมยนะคะ กันอิหยังล่ะ สัตว์บ่ ปาบ่ได้ถามเพิ่นว่าปาเป็นเด็กน้อยเนาะแต่ก่อนนั้น ก็รู้แค่ว่าเออต้องเอาบันไดขึ้นบันไดลงยามใดเนาะค่ะ เฮ็ด อิหยังอะเตา ที่เฮ็ดแนวกินน่ะค่ะอยู่เทิงชั้นสองที่แบบว่าเป็น ตีตาราง สี่เหลี่ยมใหญ่ใหญ่กว้างเติบก็ จะมีแบบขี้เถ้าขี้เถ้าถ่านเนาะค่ะ เต็มตรงเขาเอิ้นอิหยังอะ เขาเอิ้น กระถางบ่แม่นกระถาง เอิ้นนั่นล่ะแนวตีสี่เหลี่ยมนั่นล่ะสำหรับ สำหรับเตาอยู่นั่นล่ะค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็สิเอิ้น ที่ก่อไฟนะคะ หม้องดังไฟ อือ นั่นแหละค่ะซุมื้อนี้ก็สงสัยบ่มีแล้วแหละ คนก็สิมักแบบ คือว่า คือยุโรปสไตล์นะคะ European style ครัวสมัยใหม่ ครัวในเมือง แต่ป้า มักมักครัวแบบบ้านบ้านครัวแบบคลาสสิก คือคือแต่ก่อนแต่กี้หรือว่าที่เจ้าของมีซุมื้อนี้อะค่ะ อยู่บ้านเมืองไทย อืม ไม่ใช่บ้านเราสิ บ้านพ่อกับแม่ค่ะ ยังใช้เตาถ่านอยู่ เตาถ่านมันเป็นของคู่ คู่คนไทยนะคะ หือ พูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เว้าเรื่องว่าเบิ่งคลิป คนทางฝั่งลาวนะคะ ก็เลยแบบ เชื่อมโยงกัน หือ หมูทอดกับขิงเข้ากันอยู่ ตำถั่วค่ะไคอยู่ เริ่มจะอิ่มแล้ว หมูทอด แซ่บ มักให้เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อนะคะ ห่อไปกินที่ทำงานได้ ให้เด็กห่อไปโรงเรียนได้ มาหาหมู่กินแล้วก็สิไปเด้อค่ะบัดนี้ บ่ได้หาหมู่กินมื้อหนึ่งนี่ บ่เป็นตาอยู่ค่ะ ติดติด YouTube ติดเพื่อนๆ ติดทุกคน ติดกัน ดูยอมรับเลยค่ะว่า ดูแล้วเพลิน หรือไม่ก็ไปฟังอะไรที่แบบว่า ฟังเพลินๆแล้วมันก็แบบว่า มันก็ดีต่อใจนะคะลางเทื่อเราก็ต้องแบบเยียวยาเราเนาะค่ะ คล้ายๆว่า มันเป็นสิ่งเล็กๆบางอย่างอะ มันเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันดีต่อใจเนาะค่ะเนาะ คนเราก็สิมีแบบ สิ่งที่เจ้าของคิดว่าดีต่อใจต่างกันเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ แต่ปาคิดว่าการที่แบบว่ายังเห็น คอมเมนต์ ของหลายๆคนนะคะเนาะ ก็ยังแบบว่า เออ รู้สึกว่าถ้าเราไม่ไม่ได้ทำตรงนี้ เราก็จะไม่ได้เห็นความรู้สึกนี้จากจากใครใครล่ะ แต่ก่อนเป็นใครก็ไม่รู้ แต่วันนี้เรามาได้เจอกัน แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยในต่างจังหวัดในในโลกนี้นะคะเนาะนั่นแหละค่ะ ก็มันเป็นสิ่งที่แบบว่า เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็คือแบบว่าเรา เราสามารถเลือกที่จะเอามาแบบใส่ใจเราได้ แล้วก็มันเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่งนะคะ การที่แบบว่าเราได้ไปเห็นหรือไปฟังอะไรในสิ่งที่แบบว่า อ่าทำให้จิตใจเราดีขึ้น เพราะว่าทุกคนนะคะก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนไม่รู้ หรือว่าไม่มีใครรู้ มันมันจะมีที่แบบว่าเราจะหาอะไรเยียวยาความรู้สึกของเรา บางคนก็อาจจะแบบว่า กินเยียวยา แต่ปานี่ทำคลิปกินนี่บ่แม่นว่าเป็นคนแบบจะตั้งใจกินเนาะค่ะ แต่ว่าทำเพื่อให้มาเป็นคลิปแล้วก็อ่าได้พูดเนาะค่ะ เพราะว่าปาบ่ได้เว้ากับไผแบบว่ายังอยู่อยู่ในบ้านจั่งซี้นะคะ กับคือแบบไม่ได้ใช้ภาษาไทยของตัวเองเลยเนาะค่ะเนาะ พอเรามาเว้าทำคลิปนี้มันก็คือการเยียวยาสิ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ดูอะไรที่เป็นการแบบว่าให้พลังใจเราแล้วก็ไม่น้อยไปกว่านั้นก็คือเราก็สามารถให้กำลังใจคนอื่นได้ด้วย อ่า สิ่งที่เราทำสิ่งเล็กๆอาจจะไม่ไม่ได้พูดถึงว่าปาทำสิ่งเล็กๆแล้วก็ให้คนมาปลื้มมาชอบมาอะไรนะคะ แต่ว่าการที่ทุกคนนะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วคนอาจจะมองอยู่แล้วก็ดูแล้วก็ชื่นชอบนะฮะในการที่สมมุติว่ามีคนหนึ่งที่ไปปลูกแตงหรือว่าปลูกพืชต้นน้อยๆเที่ยวรดน้ำแล้วก็เขาก็จะเขียนกำกับว่าห้าวันผ่านไปเจ็ดวันผ่านไปเดือนหนึ่งผ่านไปเราไปดูเราก็ยังยิ้มได้เลยแล้วก็การปลูกต้นไม้อ่ะอย่างปาชอบดูเนี่ยก็ยังทำให้เรายิ้มได้ยังให้ทำให้เราแบบว่าแชร์คลิปนั้นไปให้คนที่เราคิดว่าเขาอาจจะชอบนะคะเนาะในสิ่งเดียวกันมันก็เป็นการแบ่งปันหรือว่าเอ่ออย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเราชอบสิ่งนี้นะคะเนาะแล้วเขาก็ส่งในสิ่งที่แบบว่าเป็นลิงก์เป็นอะไรที่แบบแทนความรู้สึกแทนแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรมากคือมีอาจจะเป็นคำคมรูปคำคมแล้วก็แชร์มาให้เราหรือว่าเป็นลิงก์ของอ่าในสิ่งที่เราชอบแล้วเขารู้ว่าเออสิ่งนี้ถ้าส่งไปเนี่ยอาจจะชอบนะหรือว่าชอบแน่ๆเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นแบบว่าอีหยังที่แบบ มันก็โมเมนต์นั้น สาม นาทีหรือ ห้า นาทีเราดูเราอาจจะเออมีความสุขบางคนชอบการดูการทำอาหารของคนอินเดียหรือว่าคนทาง อ่า ทางไหนล่ะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ นั่นแหละ ก็ก็คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักกันส่งให้กันได้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คำพูดแต่อาจจะเป็นแค่ภาพหรือว่าการนั่งกินอาหารของใครหลายๆคนที่ปาติดตาม ปาปาชอบนะทำมาใครที่นั่งกินอาหารแล้วเราติดตามกันนี่ทำมาเพราะว่ามีคนดูแน่นอนปาปาไม่ได้หวังในสิ่งที่ปาทำว่าจะมีใครมาดูหรืออะไร แต่ว่าปารู้ว่ามีบางคนที่แบบว่าก็มีหลายคนต้องบอกว่ามีหลายคนนะคะเนาะก็ติดตามกันมาหลายปี แล้วก็เวียนเวียนเข้ามา อาจจะปีละ สองสาม ครั้งที่ทักกันหรือว่าเดือนละครั้ง ปีหนึ่งไม่ทักกันเลย แต่ว่ายังติดตามอยู่ เห็นคลิปก็ยังดูอยู่ หรือว่าไม่ได้ดูเลย นานๆมาส่องดูทีนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นแบบว่า ก็คือเรารู้จักกันเนาะค่ะเนาะ ถึงจะไม่ได้ได้รู้จักกันดี แต่ว่าก็คือเห็นในสิ่งที่เราทำนะคะ ก็คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ทำไปค่ะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร คือมีคนบอกว่าเนาะค่ะ เฮ็ด เฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลด ว่าแต่บ่ได้เดือดร้อนไผเนาะ มันใช้ได้จริงๆใน ในชีวิตจริงนะคะเนาะ สวัสดีอีกรอบนะ รอบที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> บายค่ะ เกือบลงบ่ได้ละ บายค่ะ